ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะ ไปพ่น ลำไยนะครับ โดยลำไยชุดที่ 1 ใบชุดที่ 1 ออกแล้วนะครับ ใบค่อนข้างจะแก่แล้วนะครับ เราจะ ไปกระตุ้นให้ออกใบชุดที่ 2 นะครับ เพราะว่าเราจะได้รีบทำ ช่วงต้นฤดูนะครับ จะได้ ราคาดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าทำในฤดูเนี่ยมันจะราคามันจะถูกนะครับ สิ่งที่ผมจะใส่ก็คือ ไทโอยูเรียครับ แล้วก็ เมจิกคิวโรฟอร์นะครับ ไทโอยูเรียก็ช่วยกระตุ้นให้ออกใบใหม่ไวๆนะครับ ส่วนเมจิกคิวโรฟอร์ก็ ช่วยให้ใบใหญ่ใบหนานะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ ช่วยเคลื่อนย้าย ธาตุอาหารนะครับ สาหร่ายทะเลก็มี ยิบเบอเรลินนะครับ ไคโตไซนินนะครับ ช่วยให้ แตกตาใบนะครับ ถ้าเรา ผสม สาหร่ายทะเลนะครับ ถ้าเราผสมกับปุ๋ยเกล็ด สูตรหนักหน้าใบก็จะออกนะครับ ถ้าเราผสมกับ 0 52 34 ก็จะเป็นการสะสมอาหารนะครับ แต่ช่วงนี้ยังเป็นการกระตุ้นใบอยู่นะครับ ผมก็เลยใส่ ไทโอยูเรียนะครับ แล้วก็เติมด้วย ยาป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกันเชื้อราไปด้วย เพราะว่า ใบเก่าที่เคยใช้เนี่ยที่เคยมีนะครับ มันมีจุดดำๆก็เลยต้องป้องกันไปด้วยนะครับ ส่วนยาแมลงก็เป็นโพลีเทคนะครับ ก็เราจะพ่น ใบชุดที่2เลยนะครับ เพื่อกระตุ้นให้ใบชุดที่2ออกนะครับ ตอนนี้ลำไยใบแก่แล้วนะครับ คาดการว่าถ้าออกแล้วก็ประมาณเดือนตุลานะครับ ประมาณกลางๆเดือนตุลาหรือปลายเดือนตุลา จะได้ทำสารนะครับมาดูกันเลยครับ ใบก็อยู่ในรุ่นนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องกระตุ้นให้ออกโดยเร็วก็คือไทโอยูเรียนะครับ เมจิกคิโลฟอร์ สาหร่ายทะเลแคลเซียมโบรอน แล้วก็ป้องกันแมลงป้องกันเชื้อรา สำหรับสวนใครที่มีประวัติผลแตกผลลายนะครับยาเชื้อราก็ต้อง ใส่ตลอดนะครับ ช่วงนี้ก็เอาเชื้อราถูกๆหน่อยได้นะครับ เพื่อประหยัดลดต้นทุนนะครับ ส่วนสำหรับช่วงที่เป็นลูกแล้วนะครับ ก็ต้องเอายาเชื้อราชนิดดีๆหน่อยนะครับ ลำไยคุณภาพเท่านั้นนะครับ ถึงจะไม่ขาดทุนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดี